เค วันนี้ก็วันที่เรารอคอยกันนะฮะ เราก็จะให้น้องแอลมาสุ่มปู่บอม
เย่
ตั๋วเราก็ดองไว้สัก304ตั๋ว หนูต้องสุ่มให้ออกก่อน180ใบนะ เพราะว่าอยากเก็บตั๋วไว้อะไรวะเก็บตั๋วไว้สุ่มตัวหน้า ดองตั๋วไว้ได้นิดเดียวเอง แรกเราก็ต้องประเดิมด้วยไอ้นี่ก่อน อ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ ประเดิมดวงดูก่อน รอก่อน
สีเขียว
บ้า มันต้องเอา SSR ดิ กดสุ่มเลย
จุ่มเลย
เฮ้ยฮึบ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เอา
นี่นะฮะ เกลือก็มาเลย
<laughs>
แค่นี้ก็รู้ชะตาแล้วนะ มา พร้อม
เอา
ใบแรก 10ใบ มาครับ เฮ้ย จงมา 10ใบแรกได้นี่คือเลี้ยงเลย100โอ้ ได้ SR
ไหนอ่ะไอตัวเดิมเหรอ
ฟึบ อาหารแมวยุ่งนะผม Mosquito Girl ตัวใหม่ซัมเมอร์ไหน
ตัวเดิมเอาอันนี้เหรอ
อีก10ครั้ง ครั้งที่20ฮึบ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่2นั่นแหละ ฮึบ สีม่วง SR อีกแล้วนะฮะ ได้ตัวเดียวเอง หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่กับฉันสิ สเน็กแน่นอน นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ถ้าจำทุกอย่างได้หมดนี้ก็จะดีนะ
การเรียนไม่เคยเห็นตรงนี้เลยนะ ฮึบ จังหวะนี้ เอ้ย อ้อ SR
นี่มันไม่ได้แล้ว
เฮ้ย SR 2ตัว เอ้ย เพิ่งครั้งที่3เอง ใจเย็น อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A Snake อีกแล้วนะฮะ
มันไม่ได้แล้วแหละ
ทำไมต้องกดรัวๆด้วยปุ่มฟูบุกิ
ไปตัดเอา
ได้ฟูบุกิ เฮ้ย พายุนรก ฟูบุกิ
มันได้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเหลืออีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้
ไม่พี่ได้หมดแล้วอ่ะที่หนูสุ่มได้อ่ะ
ยังเหลืออยู่ กดซุ่มเลย ฮึบ มา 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 อุ้ย
แต่มันไม่ได้สีทองเลยอ่ะ
SR เดี๋ยวมันก็มา
หนูสุ่มตั้งหลายครั้งอะไม่ได้
เพิ่งครั้งที่ 4เอง ตอนสุ่มลุงแดงสุ่มตั้ง13ครั้งราชาน่านฟ้า
ทำไมจำดีจัง
ได้แล้วพี่ก็จะเอาลงไปอวดบูธ
เอ้ย
ครั้งที่5ฮึบ มันจะการันตีได้ SSR ช่วง 70-80 ใบ ครั้งที่5มาแล้ว ฮึบ สีม่วงนะฮะ SR
ตัวเดียวเอง
เฮ้ย นี่มัน ใครกล้าขยับตัวฉันจะเผามัน Blue Fire
โอ้ยจำได้ทุกตัวเลยอ่ะคบ
แน่อยู่แล้ว
เราคบกันวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้เหรอ
โอ้ย
ครั้งที่6เฮ้ย พี่นับถูกปะวะ
หนูจะสุ่ม30ครั้ง
เฮ้ย ครั้งที่6แล้ว การันตีไหม การันตีไหม
ไอ้วงหนูสุ่ม30ครั้ง
เฮ้ย ยัง
ได้ไหม
30 ครั้งยังไง
นี่ไงหมดนี่
ไปมันไม่ได้เนาะ อย่างน้อยเอาอีกแล้วสเน็กอีกแล้ว เหลือเกินนะครับพ่อคุณสเน็ก
ครั้งที่7
7นับเลขถูกใช่ปะ
ถูก
SR จริงด้วย SR สมพรปากจริงๆก็
ไหน
SR ไงสีม่วงอะ
อ๋อ
ฮีโร่คลาส A ที่ปรากฏตัวในตอนนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยใครวะ
อีล่ะ อ๋อคนละตัว
อ๋อสติงเกอร์
นึกว่าบักสนิกอีกแล้ว
สเน็กมาบ่อยๆ ครั้งที่
8
8ใช่ใช่ ครั้งนี้แหละต้องได้แล้วแหละ SSR สีทอง
ไม่ได้หนูว่าไม่ได้
SR สีทองเฮ้ย มึง
โอ้ยมันไม่ได้แล้วแน่หนูว่านะ
SR มันต้องได้จงคำรามหอกหน่อไม้บักเดิม
300 ครั้งเอ้ย300หมด
ว้าเอาแค่180ใบก็ได้แล้วการันตี รอบนี้แหละมันต้องมาแล้วช่วงนี้แหละมันจะได้ SSR
รอบที่9
ลุยเลย มา ม่วง
โอ้ยให้ผมกดเองสิ
ไม่ให้เกียรติหนูกดเลย
หนูกดมันไม่ได้เลย
สุดยอดสเตียรอยด์
พี่ผมอีกไอดีหนึ่งมีการ์ดเยอะว่ะ
ผู้เคเก่า นี่
เคยหนูกดนะ
อันนี้หนูก็กดเลยให้เกียรติหนูกดทั้ง2ไอดีเลย รอบที่10ช่วงนี้แหละต้องมาแล้วไม่เกิน100ใบนี่แหละ
นั่นช่วงหลายช่วงแล้วเนี่ยอันนี้ใบน้อย
ก็เห็นเขาได้กันเยอะแยะมันเราต้องได้บ้างแหละ สีทอง นี่ไง
เย
มาแต่เดี๋ยวต้องลุ้นก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
้
ฮึบฮึบเฮ้ย ข้าจาก ชัดเจน
เย้100เห็นไหมเขาเก่ง
แคปจอแคปจอ อย่างนี้มันต้องแคป
อย่างนี้
นี่ สวยงามมากครับผมสำหรับปู่บอม100ใบเรายังไม่สุ่มต่อนะเก็บตัวไว้สำหรับเด็กดอก ไหนไหนไหน ได้ปู่บอมมาแล้วบอมบอมบอม ไปรับของนะ
ให้รางวัลอะไรหนูไม่เกิน100
<laughs> ไม่มี
พี่บูมใจร้ายไหนบอกจะให้เขา
เดี๋ยวซื้อขนมเลี้ยงห่อนึง
ไม่กินเลย
กินอะไร
กินไอติม
ได้ โอ้โห พอละ เอาเข้า เดี๋ยวเราจะย่อยตัวไหนดีวะ นี่กูจะย่อยตัวนี้แหละ
ย่อยยังไงเหรอ
เดี๋ยวมันต้องเอามาที่ฝึกสมาชิกเอาหายเอา
คลิปยังอัดอยู่ไหมอ่ะ
คลิปยังอัดอยู่คลิปยังอัด จะย่อยเราจะย่อยตัวนี้นะครับเราจะเอาบอมเข้ามาแทนโอเคจากนั้นเราก็
เอาบอมไปย่อย
บะ เอาหายนี่เอาตัวนี้ เราใช้การ์ดคืนค่า คืนค่า
คืนค่ะ
คืนค่า 100% 50 เพชรจัดไปลูกพ่อโอเค
นี่คืออะไรเหรอ
ก็คือเราปั้นมาตั้งนานแล้วเราก็กดคืนค่าก็ไม่ต้องเสียเวลาไปปั้นบอมครับ ลุย
อ๋อ
เอาที่ทำได้ตอนนี้เรามาสมัครแรกเลยโอ้ยมาไปกินข้าวเดี๋ยว
เอาเขาเอาเขา
นะ จ้างไหน
ไม่เดี๋ยวมา
มัน
เก้า เก้า
โอเค
โอ้ยทำไม
ไม่ถึง3ดาว เปลี่ยนเป็นคอปูบอมสวยงามครับ ปูบอมมันไป3ตัวเพราะฉะนั้นเอาตัวไหนเข้าอีกดีวะ จีนัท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 
ยุง
ยุง ยุงไม่ต้องแค่นี้แหละ แล้วก็มาที่นี่ มาที่ เลือกตัวละครฝึก ไม่เอาเจนอส สวย เรียบร้อยนะเราก็จะได้คอปูบอม ขอไปลองกับคุณกิตดูคำอธิบายดีกว่า สวัสดีครับคุณกิต ขออนุญาตตีนะครับไอ้เหี้ยมีบอมแล้ว
ทำไมเร็วจัง
กะจะตื่นตี 4มาสุ่มบอมเลยเหรอคุณกิต
ตีหนึ่งหรือเปล่า
ไม่มันเพิ่งเข้าเองปูบอมอะ
เหรอ
อ่าฮะ
ได้แล้ว
บึ้ม บึ้ม อ้ออ้อ บึ้ม กดข้ามเลยดีกว่า เฮ้ยชนะเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ก็ ตัวก็เหลืออยู่เหลือเฟือ204ใบแล้วก็ เหลือที่ต้องซื้ออีกประมาณ11ใบรวมเป็น215ใบเพียงพอสำหรับสุ่มครั้งต่อไป ก็100ใบถือว่าดวงดีนะครับรอบนี้บ๊ายบาย กดปิดคลิป